นะครับ ตามที่กระทรวงมหาดไทย ได้มีนโยบายในการส่งมอบของขวัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับประชาชนทั่วประเทศ ด้วย สิบแปด โครงการพิเศษนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง หมวดได้แก่ โครงการบำบัดทุกข์นะครับ มีอยู่ หก โครงการ และก็โครงการบำรุงสุขก็มีอยู่ สิบสอง โครงการ โจทย์ถามว่าข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ถูกต้องนะครับกอไก่ โครงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ประจำปี สองห้าห้าแปด เป็นโครงการที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นะครับ โครงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ปี สองห้าห้าแปด อยู่ในความรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ขอไข่นะครับ โครงการมหาดไทยเติมน้ำเติมสุขบำบัดทุกข์คลายแล้ง เป็นโครงการที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เช่นเดียวกัน ขอควายโครงการเปลี่ยนน้ำเสียเป็นน้ำใสแจกจ่ายให้ประชาชน เป็นโครงการที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น งองูโครงการส่งเสริมอัตลักษณ์และก็กระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวย่านสร้างสรรค์ เป็นโครงการที่รับผิดชอบโดยกรมการพัฒนาชุมชน จอจานนะครับ โครงการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนของประชาชน เป็นโครงการที่อยู่ในความรับผิดชอบโดยกรมการปกครอง นะครับ ทั้งหมดมันจะมีอยู่ด้วยกัน สิบแปด โครงการนะครับ แล้วก็โครงการบำบัดทุกข์ เอาทุกข์ออกไปก่อน หก โครงการ ก็จะมีโครงการแรกก็คือโครงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อมอบเป็นของขวัญประจำปี สองห้าหกแปด นะครับ ไม่ใช่ ห้าแปด ตรงนี้นะครับ สองห้าหกแปด เป็นโครงการที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นถูกต้องนะครับ โครงการที่สองนะครับ โครงการเติม น้ำเติมสุขบำบัดทุกข์คลายแล้ง อันเนี้ยจะเป็นโครงการที่อยู่ในความรับผิดชอบของปภ นะครับ เปลี่ยนน้ำเสีย เป็นน้ำใส นะครับ โครงการเปลี่ยนน้ำเสียเป็นน้ำใส อ่าตรงนี้นะครับจะเป็นโครงการบำรุงสุขนะครับ แล้วก็อยู่ในความรับผิดชอบของ องค์การจัดการน้ำเสีย โครงการส่งเสริมอัตลักษณ์ย่านสร้างสรรค์นะครับ ย่านสร้างสรรค์นี่ก็จะเป็น อ่า ย่านสร้างสรรค์ก็คือที่ รับผิดชอบโดยกทมนะครับแล้วก็โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนนะครับแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน จะรับผิดชอบโดย กรมการพัฒนาชุมชนเพราะฉะนั้นที่ถูกต้องอยู่เพียงแค่ข้อเดียวก็คือข้อกอไก่นะครับ ปรับลดดอกเบี้ยหกโครงการภายใต้แนวคิดบำบัดทุกข์ปรับลดดอกเบี้ยปภเอ้ย อ่า ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนโดยทุนชุมชนนะครับปช มหาดไทยเติมน้ำเติมสุขบำบัดทุกข์คลายแล้งนะครับปภ มหาดไทยอุ่นใจสวมหมวกนิรภัยปลอดภัยทุกคน อันนี้ก็ปภนะครับโครงการ ประชาสุขใจค่าไฟยืดชำระ นะครับก็เป็นของการไฟฟ้านครหลวงโครงการยกระดับความปลอดภัยให้น้องด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับอันนี้ก็ การไฟฟ้านะครับ สิบสองโครงการบำรุงสุข มีโครงการ ขับเคลื่อนการปฏิบัติงานด้านการ บริการประชาชนนะครับอันนี้โดยกรมการ ปกครองนะครับเพราะฉะนั้นที่กรมการปกครองรับผิดชอบในส่วนของของขวัญปีใหม่สองห้าหกแปดนะครับ ของมหาดไทย ก็จะมีอยู่โครงการเดียวนะครับก็คือโครงการขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน ด้านการบริการประชาชนนะครับของ ปกครองนะครับจะเป็น โครงการ ขับเคลื่อน การปฏิบัติงาน บริการ ประชาชน อ่า